ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Crypto Moon ทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตในส่วนของกราฟเหรียญ Luna Classic เหมือนเดิมนะครับในส่วนของการอัปเดตจุดแนวรับแนวต้านนะครับและ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงเช่นเคยนะครับครับก็ก่อนที่เราจะไปรับชมในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่อง Crypto Moon Thailand กันด้วยนะครับครับสำหรับในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนให้เพื่อนลงทุนแต่อย่างใดนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับครับในส่วนของราคา Luna Classic วันนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่านะครับจากเดิมที่เราได้อัปเดตไว้นะครับราคาณปัจจุบันนะครับก็ได้มีแนวโน้มปรับตัวขึ้นมานะครับสูงสุดนะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0029 บาทนะครับซึ่งก็เป็นแนวต้านนะครับจุดที่2นะครับที่เราได้อัปเดตไว้ตรงเป๊ะเลยนะครับในส่วนของจุดการอัปเดตจุดนี้นะครับ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับเรามาอัปเดตกันต่อนะครับในส่วนของแนวโน้มของ Luna Classic นะครับก็ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลบจุดเดิมที่เราได้อัปเดตไว้ก่อนนะครับ ครับโอเคนะครับในส่วนของจุดการอัปเดตวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มอัปเดตกันเลยนะครับในส่วนของจุดแนวรับจุดที่1นะครับของ Luna Classic นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0026 บาทนะครับแนวรับจุดที่2ก็อยู่ที่ราคา 0.0022 บาทนะครับแนวรับจุดที่3ก็อยู่ที่ราคา 0.0015 บาทนะครับก็เป็นในส่วนของจุดแนวรับนะครับทั้ง3จุดนะครับก็สำหรับในส่วนของจุดเปลี่ยนแปลงนะครับก็มีจุดแนวรับที่ 0.0026 บาทนะครับก็เปลี่ยนจากแนวต้านเป็นแนวรับนะครับเพราะกราฟนะครับสามารถทะลุขึ้นมาได้นะครับโอเคนะครับก็ในส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตในส่วนของฝั่งแนวต้านนะครับสำหรับแนวต้านจุดที่1นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0029 บาทนะครับแนวต้านจุดที่2ก็อยู่ที่ราคา 0.034 บาทนะครับแนวต้านจุดที่3ก็อยู่ที่ราคา 0.039 บาทนะครับต้านจุดที่4ก็อยู่ที่ราคา 0.044 บาทนะครับและแนวต้านจุดที่5นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0048 บาทนะครับก็ขออัปเดตแนวต้านประมาณนี้นะครับก็ในส่วนของฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเป็นราคาดอลลาร์นะครับผมก็ทำควบคู่กันไปนะครับในส่วนของราคาฝั่งดอลลาร์และฝั่งบาทไทยนะครับครับในส่วนของแนวรับและแนวต้านก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ในส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาขึ้นกันก่อนเลยนะครับ ครับสำหรับในส่วนการปรับตัวของรูปแบบเทรนขาขึ้นนะครับจุดนี้นะครับถ้าเกิดราคานะครับมีแนวโน้มปรับตัวทะลุยังจุดแนวต้านที่ 0.029 บาทนะครับที่เราติดตามและวิเคราะห์กันมานะครับในส่วนของแนวต้านจุดนี้นะครับว่าราคาต้องพุ่งขึ้นมาอย่างแน่นอนนะครับก็ถ้าเกิดจุดนี้นะครับกราฟพุ่งขึ้นมาได้นะครับในส่วนของการปรับตัวของกราฟนะครับก็จะปรับตัวขึ้นมาประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับในส่วนของการวิ่งของกราฟนะครับการปรับตัวของเทรนขาขึ้นนะครับก็จุดนี้นะครับถ้าเกิดราคานะครับทะลุแนวต้านจุดที่ 1 ที่ราคา 0.0029 บาทขึ้นมาได้นะครับในส่วนของการปรับตัวของกราฟนะครับก็จะวิ่งขึ้นมาตามสีขาวนะครับและ ต้องมาลุ้นอีกทีนะครับที่แนวต้านที่ 0.0034 บาทนะครับก็ขอให้ราคาปรับตัวพุ่งขึ้นมาได้นะครับสำหรับจุดนี้นะครับก็ถ้าเกิดปรับตัวขึ้นมาอีกครั้งนะครับก็ต้องมาลุ้นอีกแนวต้านหนึ่งนะครับที่ 39 บาทนะครับซึ่งเป็นแนวต้านจุดที่3นะครับในส่วนของ pattern นะครับแนวโน้มของเทรนขาขึ้นนะครับก็จะปรับตัวขึ้น pattern ประมาณนี้เลยนะครับตามที่ผมได้อัปเดตไว้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับรูปแบบของเทรนขาขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของรูปแบบของเทรนขาลงนะครับ ครับในส่วนของจุดแนวโน้มของรูปแบบของเทรนขาลงนะครับจุดนี้นะครับถ้าเกิดราคานะครับยังปรับตัวร่วงลงมาอีกนะครับราคาก็จะปรับตัวลงมาประมาณนี้นะครับ ครับในส่วนของรูปแบบของเทรนขาลงนะครับกราฟก็จะปรับตัวลงมาประมาณนี้นะครับก็ในส่วนของจุดแนวรับจุดที่1นะครับก็จะอยู่ที่ราคา 0.06 บาทนะครับ และแนวรับจุดที่2ที่ราคา 0.0022 จะมีแนวรับป้องกัน 2 จุดนะครับที่ราคานะครับจะปรับตัวลงมานะครับ ครับก็จะมีประมาณนี้นะครับในส่วนของเทรนขาขึ้นและลงนะครับสำหรับรูปแบบการปรับตัวของเหรียญ Luna Classic นะครับราคาก็อาจจะวิ่งขึ้นแนวต้านที่ 0.0034 บาทนะครับและ 0.0022 บาทนะครับเป็นการทำ sideway ของราคานะครับการปรับตัวของกราฟนะครับวิเคราะห์ในส่วนของจุดการวิ่งของกราฟนะว่าจุดไหนนะครับกราฟนะครับจะ พุ่งขึ้นไปจุดไหนนะครับและลงมาถึงจุดไหนนะครับผมก็วิเคราะห์ประมาณนี้นะครับสำหรับรูป แบบที่ไม่เหมือนใครนะครับในส่วนของ กรอบตารางเส้นแบบนี้นะครับก็จะทำขึ้นมานะครับโดย การเทรดออปชันนะครับผมก็นำมาประยุกต์ใช้นะครับในส่วนของการอัปเดตนะครับ โอเคนะครับจะมีประมาณนี้นะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับมีจุดไหนที่สงสัยนะครับก็สามารถคอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะครับ และถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้ครับมีจุดบกพร่องจุดไหนนะครับผมขออภัยกันด้วยนะครับสำหรับการอัปเดตนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากเพื่อนนะครับกดติดกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่อง Crypto Moon Thailand กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในส่วนของการอัปเดตนะครับก็มาลุ้น To the Moon ไปด้วยกันนะครับสำหรับเหรียญ Luna Classic นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับก็พบกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ